ตัวตนที่แท้จริงของคุณคือตัวตนหลากมิติของคุณเองที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลา ที่พวกเรามาอยู่ที่นี่ก็เพื่อมาย้ำเตือนให้พวกคุณรู้ว่า พวกคุณไม่ใช่ร่างกายเนื้อนี้ พวกคุณเพียงแค่กำลังสวมใส่ร่างกายเนื้อนี้อยู่ พวกคุณคือจิตสำนึกความตระหนักรู้หลากมิติที่สวยสดงดงามและกว้างใหญ่ไพศาลที่เข้ามาอยู่ในร่างกายเนื้อของมิติที่สามนี้ ที่ดูเหมือนมีเพียงร่างเดียวนี้เท่านั้น แต่ร่างกายเนื้อของมิติที่สามนี้ ความจริงแล้วมันเป็นแค่สื่อกลางอันหนึ่งที่จะทำให้พวกคุณสามารถล็อกอินเข้ามาอยู่ในโครงข่ายพลังงานของภาพโฮโลแกรมหลากมิติของไกอา ในส่วนที่อยู่ในมิติที่สามและมิติที่สี่นี้ได้เท่านั้นเอง ซึ่งภายในโปรแกรมสร้างภาพโฮโลแกรมดังกล่าวนี้ มันก็จะคล้ายๆกับวิดีโอเกมที่พวกคุณจะต้องใส่จิตสำนึกความตระหนักรู้ของตัวเองเข้าไปในร่างกายเนื้อ ซึ่งคล้ายๆกับเมื่อพวกคุณล็อกอินเข้าไปเล่นในวิดีโอเกม แล้วพวกคุณจะต้องเลือกตัวเล่น หรือตัวอวตารของตัวเองมาตัวหนึ่งเพื่อมาเล่น ดังนั้นพวกคุณที่อยู่ตรงนี้ก็คือตัวอวตารของตัวตนที่สูงส่งกว่าของตัวพวกคุณเอง Higher Self นะคะ และตัวเล่นหรือตัวอวตารนี้ก็คือผู้ที่จะเล่นอยู่ในวิดีโอเกม อย่างไรก็ตาม ตัวตนที่แท้จริงของพวกคุณก็ไม่ใช่ผู้ที่กำลังเล่นอยู่ในวิดีโอเกมนี้ แต่พวกคุณคือผู้ที่กำลังกำกับการแสดงอยู่นอกวิดีโอเกมให้กับตัวอวตารของตัวเอง ที่พวกคุณเป็นผู้เลือกเองว่าต้องเล่นอย่างไรอย่างมีความหวัง ดังนั้นตัวตนที่แท้จริงของพวกคุณจึงไม่ใช่ตัวอวตารที่คุณได้เลือก ซึ่งหมายความว่าพวกคุณหาใช่ร่างกายเนื้อของมนุษย์ที่พวกคุณกำลังสวมใส่อยู่นี้ไม่ เพราะตัวตนที่แท้จริงของพวกคุณ คือตัวตนหลากมิติของพวกคุณเอง ที่กำลังคอยให้ความช่วยเหลือพวกคุณอยู่ตลอดเวลา เราได้เริ่มสำรวจนัยยะของการทำสงครามกับความกลัวที่เกิดขึ้นบนโลกของคุณ อันเนื่องจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นี้แล้ว และได้รู้ว่ามีบางคนที่มีความรู้สึกอ่อนไหวต่อการทำสงครามกับความกลัวนี้เป็นอย่างมาก ซึ่งพวกเขาก็เป็นผู้ที่ได้ถูกกำหนดไว้ในเวลานี้ ในการทำให้ทุกคนที่อยู่ในความหวาดกลัว ต้องหันกลับมาตรวจสอบและดูแลตัวเอง ซึ่งก็เป็นวิธีการที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ส่วนผู้ที่ตื่นขึ้นมาแล้วก็กำลังถูกเรียกตัวเพื่อให้ไปเป็นส่วนหนึ่งในการมอบพลังงานความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งมนุษยชาติต้องการอยู่ณขณะนี้ เพราะมนุษย์ทุกคนต้องการรับรู้ถึงความรู้สึกปลอดภัยในด้านสุขภาพและความเป็นอยู่ของพวกเขา และช่วงเวลานี้ผู้ที่จะสามารถสร้างพลังงานของความเห็นอกเห็นใจขึ้นมาได้นั้น ก็คือผู้ที่เป็น Light Workers อย่างพวกคุณ ที่จะต้องโปรยความรักและแสงสว่างไปให้ทั่วทุกผืนแผ่นดินและทุกหย่อมหญ้าของโลกใบนี้เพื่อการเยียวยา ด้วยการทำความสะอาดเขตพลังงานในทุกหนทุกแห่ง และมอบความรักให้กับมนุษย์ทุกคนที่ตกอยู่ในความกลัว เพราะคุณจะเป็นผู้หนึ่งที่จะช่วยให้การกวาดล้างครั้งสุดท้ายนี้ได้สิ้นสุดลง ด้วยการมอบความเมตตาที่มาจากหัวใจของคุณให้กับผู้ที่ยังรู้สึกกลัวอยู่ในขณะนี้ เมื่อเป็นดังนี้ คุณจึงเป็นผู้หนึ่งที่ถูกเรียกร้องให้ทำการสร้างเสริมเพิ่มความแข็งแกร่ง และสร้างความสมดุลให้กับตนเองมากยิ่งขึ้น เพราะความสั่นสะเทือนของคุณจะเป็นตัวกำหนดในความอยู่ดีมีสุข จากการที่มีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรง ซึ่งจะส่งผลให้ชีวิตประจำวันของคุณและส่วนรวมมีความเป็นอยู่ที่ดียิ่งยิ่งขึ้น และสิ่งที่คุณควรรับรู้ไว้ คือความจริงที่ทรงอยู่ในจิตสำนึกของคุณ เป็นสิ่งจำเป็นที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณและส่วนรวมในเวลานี้ พลังงานการเยียวยาที่มาจากอาณาจักรที่สูงกว่า และที่พวกคุณมาอยู่บนโลกนี้ก็เพื่อเป็นผู้เยียวยา ฮีลเลอร์ นะคะ พวกเรารู้สึกตื่นเต้นกับการที่มนุษย์ได้รับพลังงานเพิ่มขึ้น ได้รับการเยียวยาความรักและแสงสว่างมากขึ้น ได้รับรหัสจากกาแล็กซี่ และได้รับข้อมูลเพิ่มมากยิ่งขึ้นกว่าที่เคยปรากฏในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติอยู่ในเวลานี้ ส่วนการที่พวกคุณได้มาร่วมกันในการแสดงออก และแผ่ขยายความรักและความเอื้ออาทรออกไปได้นั้น ก็สืบเนื่องมาจากการแพร่กระจายของโคโรนาไวรัส และคลื่นความสั่นสะเทือนของความกลัว ของผู้คนที่กำลังขยายไปเป็นวงกว้างอยู่ในเวลานี้ ฉะนั้นนี่จึงเป็นช่วงเวลาที่พวกคุณต้องยอมรับกับบทบาทของความเป็น lightworker อย่างแท้จริงแล้ว เพื่อที่จะทำหน้าที่เป็นท่อในการช่วยส่งพลังงานที่กรูเข้ามาจากทั่วทั้งกาแล็กซี่ในการช่วยให้มวลมนุษย์ได้ผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปให้ได้ ซึ่งพวกคุณทุกคนต่างก็เข้าใจและรู้ดีว่าที่พวกคุณมาอยู่บนโลกนี้ก็เพื่อเป็นผู้เยียวยา เป็นผู้สื่อสาร ผู้นำทาง ครู และเป็นผู้นำในการขับเคลื่อน เพื่อช่วยในการขยายจิตสำนึกของมนุษยชาติ ฉะนั้นพวกเราจึงขอถือโอกาสนี้ เชิญชวนให้พวกคุณได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขวิกฤตการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในเวลานี้ ด้วยการเปิดตัวเปิดใจและมีความกระตือรือร้นในการรับความรักและแสงสว่างที่มาจากอาณาจักรที่สูงกว่าร่วมกัน และขอให้พวกคุณได้รับรู้ไว้ด้วยว่า พวกคุณไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว และพวกคุณไม่ใช่ผู้ที่ต้องจัดการกับวิกฤตนี้เพียงคนเดียว เพราะพวกคุณก็มีผู้ช่วยเหลือ ซึ่งในช่วงเวลานี้ มวลมนุษยชาติต่างก็ต้องการให้พวกคุณทุกคนได้ให้ความร่วมมือแก่เหล่าเฮลเปอร์ทั้งหลาย ในการกระจายความสั่นสะเทือนของคลื่นความถี่สูงของความรัก ความเมตตา ให้แผ่ขยายออกไปให้ทั่วรอบขอบจักรวาล และนี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้พวกคุณยังคงอยู่บนโลกในเวลานี้ การตื่นขึ้นของกุณฑลินีที่เกิดจากการเลื่อนระดับของการปรับธาตุ พวกคุณกำลังได้รับคลื่นความถี่ที่สูงกว่าที่วิ่งตรงสู่กายเนื้อด้วยพลังงานที่แตกต่างไปจากการปฏิบัติการในการปรับเปลี่ยนรูปทั่วๆไป เพราะที่ผ่านมาการปรับเปลี่ยนทางกายภาพของพวกคุณได้ใช้แค่คลื่นความถี่ของมิติที่สามซึ่งไม่ได้สูงมากพอที่จะเรียกว่าเป็นพลังกายทิพย์ได้ แต่ตอนนี้พวกคุณและมนุษย์ทั้งหมดต้องมีการเปลี่ยนแปลงและรับประสบการณ์ที่ไม่เป็นแบบเดิมๆเหมือนที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งหากพวกคุณผู้เป็นอาสาสมัครที่ได้ห่อหุ้มกายเนื้อ ที่ประกอบไปด้วยเหล่าธาตุเดียวกันกับไกอา ยินยอมให้คลื่นความถี่ของโลกปรับเปลี่ยนธาตุทั้งหลายของกายเนื้อพวกคุณให้ไปสู่คลื่นความถี่ที่สูงขึ้นแล้วล่ะก็ นั่นเท่ากับพวกคุณได้ช่วยโลกของไกอา ให้มีคลื่นความถี่ที่สูงขึ้นไปด้วย ซึ่งการเลื่อนระดับจากการปรับธาตุนี้ มันจะเริ่มต้นจากภายในแกนกลางของกระดูกสันหลัง ที่เป็นแกนกลางของคลื่นความถี่ และจะค่อยๆปรับขยายออกสู่ผิวรอบนอกกายเนื้อของพวกคุณ ดังนั้น พวกคุณอาจรับความรู้สึกได้ว่า กุณฑลินีได้ตื่นขึ้นภายในแกนกลางของกระดูกสันหลังอยู่บ้าง ซึ่งพวกคุณจะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของกระดูกสันหลังว่ามันเริ่มต้นขยับขึ้นลง เพียงแต่สมองที่ยังเป็นมิติที่สามของพวกคุณ มันยังไม่ยอมปรับให้เข้ากับข้อมูลที่ได้รับนี้เท่านั้น แต่หากพวกคุณได้ขยายความตระหนักรู้ของพวกคุณไปสู่คลื่นอัลฟาหรือความตระหนักรู้ในมิติที่สี่แล้ว พวกคุณก็จะรับรู้และสัมผัสได้กับความรู้สึกของอาการสั่นสะท้าน ซ่าซ่า หรือวูบวาบทั่วทั้งร่าง หรือมีกระแสไฟฟ้าเดินอยู่ทั่วภายในร่าง ร่วมกับเสียงที่ดังหึ่งหึ่งในหูอยู่ตลอดเวลา และจะดังขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งสาเหตุของการเกิดเสียงหึ่งหึ่งในหูนี้ ก็เพราะสมองมิติที่สามของพวกคุณไม่สามารถแปลงคลื่นความถี่ของมิติที่สูงกว่าให้ออกมาให้เป็นเสียงได้ ตัวอย่างเช่น พวกคุณอาจได้รับสัญญาณของข้อความที่มากับคลื่นความถี่ แปดพัน เฮิรตซ์จากมิติที่สูงกว่า แต่เนื่องจากมันไม่ได้มาเป็นเสียง ดังนั้นเมื่ออาศัยการได้ยินของมิติที่สาม พวกคุณจึงได้ยินคลื่นความถี่นี้แค่เพียงเสียงหึ่งหึ่งเท่านั้น โดยเฉพาะศักยภาพในการได้ยินของคนรุ่นเก่านั้น ส่วนใหญ่จะสามารถปรับคลื่นความถี่ให้เป็นเสียงได้เพียง ห้าร้อย ถึง สี่พัน เฮิรตซ์เท่านั้น และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้การเคลื่อนตัวของคลื่นความถี่ทางกายภาพของพวกคุณจะได้ยินแต่เสียงหึ่งหึ่งของคลื่นความถี่ที่สูงกว่าเท่านั้น แต่ณเวลานี้มีเด็กที่เกิดใหม่เป็นจำนวนมากที่มาพร้อมกับความสามารถในการรับคลื่นความถี่สูงนี้ จึงทำให้พวกเขาสามารถตระหนักรู้กับสิ่งที่พวกเขาได้รับรู้ได้ คุณกำลังอยู่บนจุดกึ่งกลางยอดของการเลื่อนระดับขึ้น พวกเราอยากจะบอกพวกคุณว่า ตอนนี้พวกคุณกำลังอยู่บนจุดกึ่งกลางยอดของการเลื่อนระดับขึ้น ซึ่งจุดกึ่งกลางยอดที่ว่านี้ก็คือจุดที่อยู่กึ่งกลางระหว่างโลกแห่งความเป็นจริงในมิติที่สามและมิติที่สี่ของพวกคุณกับโลกใหม่ที่อยู่ในมิติที่ห้า ซึ่งหากพวกคุณสามารถปลดปล่อยความคิดที่เป็นแบบเส้นตรงและแบบมีขั้วความเป็นทวิภาวะนี้ออกไปได้แล้ว พวกคุณก็จะกลายเป็นตัวตนหลากมิติของตัวเอง และเมื่อพวกคุณได้กลายมาเป็นตัวตนหลากมิติที่แท้จริงของตัวเองแล้ว สิ่งที่พวกคุณต้องทำก็เพียงแค่ปรับระดับคลื่นความถี่ของความตระหนักรู้ของตัวเองในมิติที่สูงกว่าให้เข้ากับระดับคลื่นความถี่ของโลกแห่งความเป็นจริง ที่พวกคุณอยากจะมีประสบการณ์เท่านั้นเอง ซึ่งมีสมาชิกของพวกเราเป็นจำนวนมากมายที่อยู่ในทีมเลื่อนระดับขึ้นของโลกนี้ ที่เลือกที่จะจูนความตระหนักรู้ของตัวเองให้ข้ามจุดยอดที่ว่านี้ในรูปแบบที่สลับไปมาระหว่างมิติที่สี่กับมิติที่สามและห้า เพราะการทำเช่นนี้จะทำให้พวกเขาสามารถรับประสบการณ์ในฐานะรูปธรรมชีวิตหนึ่งที่อยู่ในมิติที่ห้าได้ โดยไม่รู้สึกว่าได้ละทิ้งตัวตน หมายถึงในมิติที่สามและสี่ ที่ยังคงหลงลืมความเป็นตัวตนหลากมิติของพวกเขาไป บ่อยครั้งที่มีผู้อาศัยกระบวนการตายเพื่อข้ามเข้าสู่มิติที่สูงกว่า แต่ยังคงคลื่นความถี่ไว้ให้อยู่ใกล้ๆกับบุคคล สถานที่และสิ่งของที่ตัวเองรัก ซึ่งเมื่อพวกเขาเริ่มคุ้นเคยกับมิติที่สูงกว่าของพวกเขาแล้ว พวกเขาก็จะเลือกที่จะปรับตั้งความตระหนักรู้ของตัวเองให้เข้ากับชีวิตใหม่ของพวกเขาให้มากขึ้นเรื่อยๆ และจะออกห่างจากชีวิตเก่าเดิมๆมากขึ้นเรื่อยๆด้วย ซึ่งก็เป็นกรณีเดียวกันที่จะเกิดขึ้นกับผู้ที่ยังคงมีชีวิตอยู่บนโลกที่จะเลื่อนระดับขึ้นด้วยเช่นกัน เพราะพวกคุณจะค่อยๆเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ชีวิตในมิติที่ห้าของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ และพวกคุณก็จะค่อยๆปล่อยวางโลกแห่งความเป็นจริงในมิติที่สามและสี่ของพวกคุณมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นกัน และเมื่อพวกคุณได้เข้าไปอยู่ในมิติที่ห้าแล้ว ความตระหนักรู้หรือจิตสำนึกของพวกคุณก็จะกลับไปสู่ตัวตนที่อยู่ในมิติที่ห้าของตัวเองได้อย่างเต็มตัว ซึ่งจะทำให้พวกคุณได้เรียนรู้ว่า เมื่ออยู่ในมิติที่ห้าแล้ว พวกคุณจะสามารถสร้างสรรค์พื้นที่หรือสิ่งต่างๆที่พวกคุณรักขึ้นมาใหม่ได้อย่างง่ายดาย ด้วยพลังจิตของพวกคุณเอง เพราะทุกๆชีวิตต่างก็มีกายอีกกายหนึ่งที่อยู่ในมิติอื่นๆในทุกๆมิติอีกด้วย ซึ่งหากชาวโลกคนใดเลือกที่จะเลื่อนระดับขึ้นและได้ข้ามผ่านจุดยอดนั้นไปได้แล้ว พวกเขาก็จะไปผสานรวมกับตัวตนที่อยู่ในมิติที่ห้าของตัวเองในทันที ซึ่งตัวตนที่อยู่ในมิติที่ห้าที่ว่านี้ก็จะไม่ละทิ้งระดับคลื่นความถี่ของมิติที่ห้านี้ไปไหนเลย ยิ่งไปกว่านั้น พวกคุณยังจะได้พบกับตัวตนที่อยู่ในมิติที่ห้าของชาวโลกผู้ที่ยังไม่พร้อมที่จะเลื่อนระดับขึ้นอีกด้วย ซึ่งตัวตนของผู้คนที่อยู่ในมิติที่สามและยังคงอยู่ในระดับคลื่นความถี่ที่ต่ำกว่าอยู่นี้ จะสามารถรับรู้ประสบการณ์แห่งการเป็นรูปธรรมชีวิตในมิติที่ห้าของพวกเขาได้ โดยผ่านทางความฝันเท่านั้น และบางทีอาจรับรู้ผ่านทางสมาธิด้วยก็ได้ ซึ่งทำให้พวกเขารับรู้ได้ว่ากำลังมีอะไรเกิดขึ้นในโลกแห่งความฝันอันนั้น แต่พวกเขาส่วนใหญ่ก็จะปล่อยประสบการณ์เหล่านั้นไปโดยไม่ใส่ใจ เหมือนที่พวกคุณไม่ใส่ใจกับความฝันของพวกคุณด้วยเช่นกัน หรือจะพูดอีกนัยหนึ่งก็คือ สำหรับผู้ที่เลือกที่จะอยู่เพียงแค่ในมิติที่สามนี้ต่อไป ก็จะไม่ได้อะไร แต่ก็ไม่เสียอะไรไป เพราะโลกแห่งความเป็นจริงทั้งหลาย ก็คือบ้านแห่งกระจกเงาดีๆนี่เอง ที่จะมีภาพหรือเงาสะท้อนของประสบการณ์เดียวกันอยู่อย่างมากมาย การดาวน์โหลดระบบปฏิบัติการแบบควอนตัมระบบใหม่ พวกคุณหลายคนกำลังพยายามจะดาวน์โหลดระบบปฏิบัติการแบบควอนตัมระบบใหม่ เข้ามาใช้ในตัวเองอยู่ ซึ่งการดาวน์โหลดที่ว่านี้ พวกคุณจำเป็นจะต้องได้รับความช่วยเหลือจากตัวตนที่สูงส่งกว่าของพวกคุณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะตัวตนที่สูงส่งกว่าของพวกคุณ คือหนังสือคู่มือสำหรับพวกคุณ ที่จะช่วยให้พวกคุณเข้าใจถึงตัวตนเวอร์ชั่นใหม่ของพวกคุณเองได้ เช่นเดียวกับที่พวกเรากำลังช่วยพวกคุณอยู่ในเวลานี้ และในการเชื่อมต่อกับระบบปฏิบัติการใหม่นี้ จะทำให้พวกคุณต้องมีการดาวน์โหลดข้อมูลใหม่ๆ เข้ามาในจิตสำนึกของพวกคุณ ซึ่งมันอาจทำให้พวกคุณเกิดอาการเหนื่อยล้า ที่มาจากการขัดขืนทางกายเนื้อพวกคุณ ที่อาจยังไม่พร้อมเต็มที่กับการที่จะยอมรับการเร่งเร้าของจิตสำนึกของพวกคุณได้ ด้วยเหตุนี้จึงเป็นการดีที่สุดที่พวกคุณควรผ่อนคลาย หายใจให้ลึก และใช้ความรักเป็นเครื่องมือในการสลายความกลัวออกไปให้มากที่สุด เพื่อให้เกิดพื้นที่ว่างในจิตสำนึกไว้ใช้รองรับคำชี้นำจากตัวตนที่สูงกว่าของพวกคุณเองได้ โดยเฉพาะผู้ที่กำลังเลื่อนระดับขึ้นไป ที่กำลังสวมใส่กายเนื้อในเวอร์ชั่นเก่าอยู่นั้น ควรระลึกให้ได้ว่า พวกคุณได้อยู่บนโลกนี้มานานหลายๆปีมากแล้ว และพวกคุณก็ได้ตื่นรู้ และมีภูมิปัญญามากพอ ที่จะไม่ไปตัดสินชี้ถูกผิด ในสิ่งที่เกิดขึ้นกับกายเนื้อของตัวเองอีกต่อไปแล้ว ฉะนั้นจงยินยอมที่จะปลดปล่อยให้กายเนื้อของพวกคุณได้พักผ่อนอย่างเพียงพอเท่าที่มันต้องการ อาการเวียนศีรษะที่เกิดจากความขัดแย้งของระบบปฏิบัติการสองระบบที่มาอยู่ด้วยกันในเวลาเดียวกัน อาการเวียนศีรษะซึ่งเป็นอีกหนึ่งอาการของการเปลี่ยนรูปแบบที่มักจะเกิดจากความจริงที่ว่า พวกคุณกำลังรันอยู่กับระบบปฏิบัติการสองระบบที่มีความขัดแย้งกันอยู่ในเวลาเดียวกัน ซึ่งระบบแรกก็คือระบบปฏิบัติการในมิติที่สามของพวกคุณ ที่จะบอกพวกคุณว่า พวกคุณคือร่างกายเนื้อนี้เท่านั้น และโลกแห่งความเป็นจริง มีเพียงโลกนี้โลกเดียวเท่านั้น และสิ่งที่เป็นความจริงนั้น จะต้องเป็นสิ่งที่พวกคุณสามารถสัมผัสได้ ด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้าของร่างกายเนื้อนี้เท่านั้น ซึ่งหากพวกคุณเกิดไปมีประสบการณ์กับการอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงโลกอื่นแล้วก็ พวกเขาก็จะบอกว่าสิ่งเหล่านั้นล้วนเป็นจินตนาการของพวกคุณเองทั้งสิ้น และแสดงว่าพวกคุณกำลังมีอาการประสาทหลอน ส่วนอีกระบบคือระบบปฏิบัติการหลากมิติของพวกคุณ ซึ่งจะบอกพวกคุณว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกคุณรับรู้และสัมผัสได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้าของกายเนื้อพวกคุณนี้ล้วนเป็นมายาการทั้งสิ้น มีเพียงจินตนาการของพวกคุณเองเท่านั้นที่เป็นของจริง และเมื่อทั้งสองระบบได้มาอยู่ร่วมกันในจิตสำนึกของคุณ มันก็จะทำให้สมองของพวกคุณเกิดความสับสนว่า แท้ที่จริงแล้ว โลกภายนอกเป็นของจริง หรือโลกภายในเป็นของจริงกันแน่ และนี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกคุณเกิดอาการเวียนศีรษะ ส่วนการแก้ปัญหานี้ก็คือการดาวน์โหลดและการผนวกรวมเข้ากับระบบปฏิบัติการหลากมิติของพวกคุณให้ได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งในขณะที่พวกคุณกำลังดาวน์โหลดอยู่นั้น พวกคุณต้องอยู่ในสภาวะของความสงบนิ่ง ว่าง จนกว่าการดาวน์โหลดระบบปฏิบัติการใหม่นั้นจะเสร็จสิ้นลง หลังจากนั้นสมองของพวกคุณก็จะทำการรีสตาร์ทใหม่ ซึ่งพวกคุณอาจรู้สึกว่ามันไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนไป ซึ่งอันที่จริงแล้วมันมีความแตกต่างในรายละเอียดเกิดขึ้นอย่างมากมาย ที่พวกคุณจะสามารถรับรู้ได้ก็ต่อเมื่อ พวกคุณได้ใช้สมองใหม่นี้แล้วเท่านั้น แต่พวกคุณก็ต้องไม่หลงลืมว่า ความสำเร็จของการดาวน์โหลดที่ว่านี้ มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณมีคู่มือ ซึ่งคู่มือที่ว่านี้ก็คือตัวตนที่สูงกว่าของพวกคุณนั่นเอง เสียงจากพี่ฝนนะคะ พี่ฝนมีการทำคัดลอกลิงก์คลิปอื่นๆไว้ที่ตรงรายละเอียดของคลิปนี้นะคะ เพื่อความสะดวกของท่านคุรุ และท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตามนะคะ ขอให้ได้ประโยชน์ยิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกๆคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ